วยส่งเสียงดังหนึ่งทีครับผม วันนี้สตรีทุกคนส่งเสียงดังครับผม ชื่นใจมากนะครับก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะครับว่า จะได้ร่วมทำงานกับ แบรนด์ยกทรงผู้หญิงนะครับ <laughs> ก็รู้สึกดีนะครับชื่นใจ นะครับเสียดายไม่มีแฟชั่นโชว์นะครับวันนี้นะครับ ก็เป็นโชคร้ายของผมไปนะครับแต่วันนี้ก็โชคดีของผมวันนี้นะครับได้เจอกับทุกๆคนนะครับสวัสดีนะครับผม วันนี้นำมาหลายเพลงมากฮะถ้าร้องได้ร้องตามนะครับร้องไม่ได้ อย่าถึงขั้นพยายามเลยฮะโบกไม้โบกมือกันด้วยก็ได้นะครับสนุกแสดงออกมาได้นะครับ ไม่สนุกแซงว่าสนุกก็ได้ โอเคนะครับนนทนนท์ตัวจริงหล่อไหมฮะ อ่าพูดโกหกเก่งกันทั้งห้างเลยนะครับ ถึงแม้ว่าผมไม่หล่อเหมือนโดมนะครับแต่ถ้าผมจู่โจมคุณจะลืมโดมในทันทีครับผม ชั้นบนรับถุงอ้วกไหมฮะ โอเคครับเพลงต่อไปเลยครับเพลง